นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน วิสาขปุณณมีทำดีเถิด บุญจักเกิด ดีจักดล ส่งผลให้ น้อมทำดี ละชั่วทั้งกายใจ บุญส่งให้ถึงแดนสุขาวดี ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ วิสาขปุณณมี คือวันที่เตือนใจเราชาวพุทธทั้งหลาย ให้น้อมรำลึกนึกถึงคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อให้เกิดมโนจิตสำนึกและมโนธรรมของแต่ละคนว่าสิ่งใดควรทำ สิ่งใดควรหลีกเร้น เพื่อให้เราชาวพุทธได้มีโอกาสทำความดี หลุดพ้นจากเครื่องพันธนาการ และถือเป็นวันสำคัญยิ่ง เพราะเป็นวันที่พระพุทธองค์ทรงชี้ทางให้แก่มวลมนุษยชาติ ได้ทราบถึงหลักความจริงอันประเสริฐ คืออริยสัจสี่ประการดังนี้ ทุกข์คือสภาวะที่ใจ ถูกเสียดแทงด้วยเสี้ยนหนามแห่งกิเลสตัณหา ถูกพันธนาการด้วยความรัก โลภ โกรธ หลง จนไม่สามารถควบคุมความรู้สึกได้ ความรู้สึกที่ทุรนทุราย ด้วยอำนาจแห่งรัก โลภ โกรธ หลง ซึ่งพระพุทธองค์ทรงกำหนดรู้สภาวะแห่งทุกข์นี้แล้ว สมุทัยคือต้นเหตุให้เกิดความทุกข์ ได้แก่ความอยากได้ อยากเป็น และไม่อยากเป็น ตัณหาคือความทุกข์ที่เร่าร้อน เป็นเชื้อโรคร้ายที่คอยกัดกร่อนจิตใจเรา อันเป็นต้นเหตุให้เราเวียนว่ายตายเกิด อยู่ในวัฏฏะสงสาร นิโรธคือการดับทุกข์โดยสิ้นเชิงจากกิเลส มีสภาวะจิตเป็นอิสรภาพ ไร้เครื่องพันธนาการ รอดพ้นจากการถูกควบคุมของกิเลสตัณหา หลุดพ้นจากความทุกข์ เป็นจิตที่สุขุมเยือกเย็น มรรคคือข้อปฏิบัติเพื่อการดับทุกข์ ได้แก่มรรคมีองค์8ประการ ซึ่งเป็นเส้นทางตรงที่ทอดยาว เพื่อให้มนุษย์ก้าวเดินไปสู่จุดหมาย นั่นคือพระนิพพานอันสงบเย็น วันวิสาขบูชาเวียนมาถึง จึงเป็นวันที่พวกเราชาวพุทธจะได้พร้อมใจกัน น้อมใจปฏิบัติเป็นพุทธบูชา อันเป็นวิธีของชาวพุทธที่จะได้แสวงหาอิสรภาพให้กับชีวิต ด้วยการปฏิบัติตามหลักโอวาท3ประการดังนี้ ประการที่1ร่วมกันปฏิบัติบูชาด้วยการละชั่ว คือการสร้างดีตามพุทธองค์ ด้วยการละเว้นจากความชั่วทั้งทางกาย วาจา และใจ ไม้ขีดไฟก้านเดียวยังเผาเมืองให้วอดวายได้ ตะปูดอกเดียวยังจมเรือใหญ่ทั้งลำได้ ความชั่วแม้เล็กน้อย แม้จะทำเพียงครั้งเดียว ก็ยังจมชีวิตเราได้ พระพุทธองค์ทรงชี้ทางว่า ความชั่วไม่ทำเลย ประเสริฐสุด ประการที่สองร่วมกันปฏิบัติบูชาด้วยการทำความดี การทำความดีเพียงแค่หนึ่งครั้ง ถือว่าเป็นความสุขแล้ว ยิ่งได้ลงมือทำ ยิ่งมีความสุขยิ่งกว่ากำไรที่ได้จากการขายพืชผล ย่อมมีความสุข แต่กำไรที่ได้จากการทำความดี ถือเป็นความสุขที่สุด ความสุขที่อยู่บนเส้นทางแห่งความดี มีจุดหมายที่หวานชื่น เป็นบำเหน็จบำนาญแก่ผู้เดินทาง ประการที่สามร่วมกันปฏิบัติบูชาด้วยการทำจิตใจให้ผ่องใส ต้องรู้จักปล่อยวางทุกสรรพสิ่ง เพราะการยึดมั่นถือมั่น คือการเปิดประตูเพื่อรอรับผลแห่งความทุกข์ ใจไม่โลภไม่โกรธไม่หลง ย่อมไม่เป็นทุกข์ เปรียบเสมือนฝ่ามือที่ไม่มีบาดแผล ไม่ต้องกลัวยาพิษชั้นใด ใจที่ไม่หมกมุ่นในกิเลส ไม่เป็นทุกข์ฉันนั้น ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ วันวิสาขปุณณมีเพ็ญเดือน 6 จึงเป็นวันที่พวกเราชาวพุทธศาสนิกชน จะได้พร้อมใจกัน ปฏิบัติเป็นพุทธบูชา เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พระปัญญาคุณ และพระบริสุทธิคุณ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพร้อมใจกันปฏิบัติตามหลักธรรมของพระพุทธองค์ ด้วยการละชั่ว ทำดี ทำจิตใจให้ผ่องใส เพื่อความเป็นสุขและความสงบร่มเย็นของโลก ดวงจันทร์คือดวงจันทร์ดวงเดิม โลกก็คือโลกกลมๆลูกเดิม มีแต่นิสัยมนุษย์ที่อาจเปลี่ยนไป แต่หลักธรรมคำสั่งสอนไม่เคยเปลี่ยนแปลง ยังคงเหมือนเดิม เป็นหลักความจริงเหมือนเดิม วันวิสาขบูชาเวียนมาถึง จึงเป็นวันที่พวกเราชาวพุทธจะได้พร้อมใจกัน น้อมใจปฏิบัติเป็นพุทธบูชาแด่พระบรมศาสดา ด้วยการบูชาสองประการคือ 1. อามิสบูชา บูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียน 2. ปฏิบัติบูชา บูชาด้วยการรักษาศีล สมาธิ ปัญญา ถวายเป็นพุทธบูชาตลอดไป ขอนอบน้อมพระบรมศาสดา ทรงนำพาชี้ทางสว่างสุข ปฏิบัติตามอริยมรรคกำจัดทุกข์ ใจพบสุข จิตสงบพบนิพพาน